งัวเป็นงัวเลยพี่น้อง งัวเป็นงัวเลย สามสิบกีบครึ่งหนึ่งตับครึ่งหนึ่ง กราบสวัสดีพี่น้อง พอกันตอนแรกอีกแล้ววันนี้ <laughs> เสียงรถมอเตอร์ไซค์กระดังพี่น้อง ซอยจุบริพอกันโดนแต้งซอยจุเนี่ย เออ เสริมฉลองวันคล้ายวันเกิดพี่น้องเออครบรอบวันเกิดแล้วมันต้องถามมันอยู่เท่าไหร่ <laughs> ใกล้เลขห้าแล้วพี่น้องเออ ซอยจุซอยจุแก้วเนี่ย คักกระดาษคักกระดาษ สะระแหน่เลยพี่น้องเออ เนื้องัวต้องมีสะระแหน่พี่น้อง นี่ผักกระแยะมาเท่าเนี่ยสะระแหน่ อือ เนื้อมาเลยแมงวันมานํพี่น้องโอ้โหมาไว้แห้งเลยแมงวันเนี่ย ก็หุ่งเลย เอ้ยพี่น้อง เนื้องัวนี่เน้นเลยเนี่ยเออ จัดไป โอ้ยกินเนื้อแบบไม่แห้งกินเนื้อแล้ว หอมแห้งเลย โอ้ยมันเอกลักษณ์ดีพี่น้อง สะพ่อเสือแลนกินแลนกินงัวไป <laughs> เนื้อมันแสบพี่น้อง เนื้องัวเนี่ย แสบแห้งเลย มันจะออกแบบนึบๆยังไงพี่น้อง เริ่มยาหาพยาพี่น้อง กินดิบมันต้องมียาหาพยาพี่น้อง พลิกมาแล้วพลิกมาแล้ว หาขี้ขาขี้ตือ แก้วญี่ปุ่น เซมากุเตะ อ่า ตามวันนี้ก่อนตามวันนี้ก่อน อืมพริกแดงยังครึ่งเลยพี่น้อง ปลาขี้ริ้วพี่น้อง ปลาขี้ริ้วห่อทอง ตับหวานตับหวาน ตับเป็นตับ รสก็หลายหลาย ตับหวานพี่น้อง มันบ่เป็นหวานแบบน้ำตาลเลย มันจะหวานแบบเนื้อหวานนะพี่น้อง คนว่าตับหวานมันคือหวานคือน้ำตาลบ่แม่นดอก เน้นๆเลย อื้อหือ สามสิบกีบ เออนี่นึงว่ากาคิว หน่อยหน่อย โดนเตอได้บริกินซอยจุพี่น้องเออ สายดิบสายดิบ ดิบเถื่อน <laughs> รุนแรงยังไง น่าจะเป็นไอ้ หัวไอ้หูยาวๆพี่น้องเบิ่งผักชีวัน หัวพันหูยาว ตับเป็นตับ อื้อหือ สามสิบกีบ เน้นเป็นเน้นเลยพี่น้อง เอ้ยใส่เหล่าขาวเข้าไป เหล่าดองยาพี่น้อง เนื้อเป็นเนื้อเลยพี่น้องก้อนเป็นก้อนเลย จัดไป เอ้ยความสุขของกันเป็นคนพี่น้อง งัวเป็นงัวเลยพี่น้อง งัวเป็นงัวเลย แดงเป็นแดงเลยพี่น้อง ตับหวาน ไม่กล้าให้มาหลายแห่งตับหวาน ซื้อประจำซื้อประจำ ลูกค้าประจำ สามสิบกี่ก็ตับ <laughs> สองกษัตริย์ กินน้ำกันไปเลยพี่น้อง สามสิบกีบครึ่งหนึ่งตับครึ่งหนึ่ง ตับอย่างหวานเลยพี่น้อง ใส่เนื้อไปอีก สามกษัตริย์เลย สามกษัตริย์มีตับ มีผักขี้ริ้ว เนื้อ สามอย่างเลยพี่น้องด้วยกันนะ สามอย่างในคำเดียว จัดไปสามกษัตริย์ แก้วเดี๋ยวนัวนัว เนื้อแน่นๆเนื้อแน่นๆ สินสันสินขาล้างพี่น้อง โอ้เป็นเนื้อเป็นเนื้อเลย แน่นๆเลยปะเนี่ย สามทีม <laughs> มือสายไปแข่งแล้ว อันดับหนึ่ง <laughs> น้ำหนึ่งของประเทศพี่น้องติดหนึ่งในสาม คลิปที่แล้วผมบอกไว้หนึ่งในสาม น้องงอจุย น้อง อือหือ พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามผม ติดตามสองปักยศอา ติดตามสองอีสานพาเลาะนอเจ้า ความ คุณค่าของพี่น้องติดตามที่ติดตามให้กำลังแรงใจเนี่ย ผมก็เรียนอยู่ ซอยเดินไปทำซอยได้ ปูไปอืม คุณทำมาที่กันไปพี่น้อง แดดก็ฮ้อนฮ้อน <laughs> แดดฮ้อนอีหลี หูแดงหมดแล้ว เออ อื้อหือเนื้อ เนื้อกุดปุดปุดเลยพี่น้องอื้อหือ แน่นเป็นแน่น เกิดเป็นเกิดพี่น้องอื้อหือ แจ่วนัวนัวสุด น่ะปอกๆเลยพี่น้อง อืม ซอยจุนี่มันเป็นอาหารที่เขากินมาโดนแห่งเดียว มันจะบรรพบุรุษ พอของพอพอของพอของพออีกอือหือ สักพอเนี่ยพี่น้อง คู่ปัญญาอีสานเนาะ คนอีสานนี่เป็นคนที่ มันธรรมดาใช่ไหมเงด ข้าวมาซอยจุเป็นประเพณีของอีสานพี่น้อง ซอยข้าโค้งพี่น้อง ขาของเราเนี่ยโหดหลายแห้งเลยพี่น้อง ยูทูบบ่ให้ลงเดี๋ยวเรา โหดหลายแห้งเลย โลดหัวลมตุ่มลงมีดแท่งเสียบ ซอยจุข้าโค้งเลยพี่น้องเออมันโหดแห้ง ยูทูบบ่ให้ถ่ายพี่น้อง แก้วนัวเป็นนัวเลยพี่น้องเนื้อ เหลืออยู่สองตอนพี่น้อง ฝากติดตามช่องปากจนอาพี่น้องเลย อีสานบ้านเราเนาะเจ้า แรงสนับสนุนของ พ่อแม่พี่น้องอ่ะ ส่วนหนึ่งใหญ่ครับหนึ่งพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ทำนี้พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย